โรงเรียนขุขันธ์เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาประจำอำเภอแห่งแรกของจังหวัดศรีสะเกษถือกำเนิดและก่อตั้งเมื่อวันที่ 1 เดือนกันยายน ปีพุทธศักราช 2493 จวบจนวันนี้ โรงเรียนขุขันธ์มีอายุ 74 ปี มีผู้บริหารในตำแหน่งครูใหญ่ อาจารย์ใหญ่ และผู้อำนวยการมาแล้วทั้งสิ้น 17 ท่าน อายุ 74 ปีของโรงเรียนขุขันธ์จึงเป็น 74 ปีแห่งความเชี่ยวชาญ เป็น 74 ปีแห่งการเป็นที่พึ่งพิง และเป็น 74 ปีแห่งความภูมิใจ ในฐานะสถานศึกษาที่บ่มเพาะและสร้างคนให้สังคม ปัจจุบันโรงเรียนขุขันธ์มีครูและบุคลากรจำนวน 191 คน และมีนักเรียนจำนวน 3,654 คน ด้านกายภาพ โรงเรียนมีเนื้อที่ทั้งหมด 62 ไร่ ตั้งอยู่บนภูมิพื้นลักษณะอันอุดม โดยในอดีตพื้นที่ก่อตั้งโรงเรียนเป็นป่าที่แน่นขนาดด้วยต้นไม้นานาพันธุ์ หากแต่บูรพาจารย์ได้เลือกเอาช่อพยูงเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ประจำโรงเรียน เหมือนมีญาณหยั่งรู้ว่าต้นพยูงจะเป็นไม้ล้ำค่า มูลค่าไม้พยูงมีค่าดุจทองคำดังที่ปรากฏในทางสังคมในห้วงเวลาที่ผ่านมา สิ่งนี้ย่อมสะท้อนภูมิปัญญาของปูชนียาจารย์ว่า สถานที่ตั้งโรงเรียนแห่งนี้จักเป็นแหล่งทองคำทางปัญญา และจุดก่อเกิดคุณค่าแห่งชีวิต ขณะเดียวกันก็เชื่อว่า สีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์ และสีแดงหมายถึงความเข้มแข็ง สีขาวแดงจึงเป็นสีประจำโรงเรียน เพื่อบ่งบอกว่าสถานที่แห่งนี้จะสร้างคนให้มีใจงามบริสุทธิ์ และจะสร้างคนให้เป็นนักสู้ที่แข็งแกร่ง ด้วยเหตุนี้ผู้ที่ได้มาใช้ชีวิตในร่มขาวแดงจึงคาดหวังได้ทั้งความสุข ความสำเร็จอย่างมั่นคงและยั่งยืน จากภูมิพื้นลักษณะและจากภูมิปัญญาของบูรพาจารย์ที่ได้สั่งสมและส่งทอด โรงเรียนขุขันธ์จึงมีอัตลักษณ์อันโดดเด่นดังนี้ อัตลักษณ์ครู แผ่นดินอันอุดมย่อมนำเมล็ดพันธุ์ชั้นดีมาอยู่รวมกัน สถานที่แห่งนี้ก็เช่นกัน ตั้งแต่อดีตจวบจนปัจจุบัน โรงเรียนขุขันธ์เหมือนมีพลังงานบางอย่าง ที่ดึงดูดครูที่มีบุคลิกเหมือนกัน มีอุดมคติเหมือนกัน ทั้งครูย้ายมาหรือครูบรรจุใหม่ ต่างก็มารวมกันอยู่ณสถานที่แห่งนี้ ด้วยเหตุนี้ท่านผู้อำนวยการทุกท่านที่เป็นผู้บริหารอยู่ที่นี่ ต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ครูโรงเรียนขุขันธ์มีบุคลิกโดดเด่นไม่เหมือนใคร คือ เก่งและขยัน ครูโรงเรียนขุขันธ์ทุกคนเก่งและขยัน ครูที่นี่ทำงานไม่มีวันหยุด ครูที่นี่งานไม่เสร็จไม่กลับบ้าน ครูที่นี่นักเรียนยังไม่กลับ ครูก็ไม่กลับบ้าน หรือกระทั่งเวลาดึกดื่นเที่ยงคืน แสงไฟตามตึกตามห้อง ตามหอประชุมต่างๆ ก็ยังสว่างไสว โดยทุกๆที่สว่างไสวนั้น มีครูกำลังทำงาน ทำงานเพื่อนักเรียน ทำงานเพื่อโรงเรียน และทุ่มเททำงานหนักเพื่อความสำเร็จขององค์กร เมื่อความเก่งที่เป็นคุณสมบัติประจำตัวของครูที่นี่ เมื่อความเก่งมาหลอมรวมกับความขยัน ซึ่งเป็นยอดปรารถนาขององค์กร โรงเรียนขุขันธ์จึงเป็นสถานที่ที่นำความสำเร็จ ทั้งความสำเร็จของผู้บริหาร ความสำเร็จของครู และความสำเร็จของนักเรียนอย่างมากมาย อัตลักษณ์นักเรียน มารยาทงาม น้ำใจประเสริฐ ล้ำเลิศวิชาการ อัตลักษณ์นักเรียนโรงเรียนขุขันธ์ โดยมีความโดดเด่นเรื่องการยิ้มไหว้ ทักทาย แต่งกายดี มีชีวิตเรียบง่าย สู้สิ่งยาก เป็นอัตลักษณ์เฉพาะของนักเรียนที่นี่ ด้วยสีขาวบริสุทธิ์ใต้ธงโรงเรียน โรงเรียนแห่งนี้นอกจากมีครูที่ดูแลนักเรียนอย่างใกล้ชิด โดยใช้นวัตกรรมโรงเรียนเล็กในโรงเรียนใหญ่แล้ว โรงเรียนขุขันธ์ยังมีระบบพี่ดูแลน้องที่เข้มแข็ง โดยพี่หนึ่งคนมีน้องที่ต้องดูแล 5 4 3 2 และ 1 คนตามลำดับ ส่วนน้องม.1 1 คน มีพี่จากทุกม.ดูแลอย่างใกล้ชิด 5 คน นักเรียนที่นี่จึงอยู่กันอย่างพี่น้อง และด้วยการใช้ชีวิตแบบพี่น้องนี้ นักเรียนที่นี่จึงอยู่กันอย่างสันติ เติบโตสดใสตามวัย ความขัดแย้งหรือทะเลาะวิวาทรุนแรงแทบจะไม่ปรากฏ และด้วยสีแดงอันหมายถึงความเข้มแข็ง นักเรียนที่นี่จึงมีบุคลิกของนักสู้ งานใหญ่ งานยากจึงปรากฏสู่สายตาผู้คนเสมอ เช่น งานแปลอักษรถวายความอาลัยในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่มีนักเรียนโรงเรียนขุขันธ์และพสกนิกรอำเภอขุขันธ์เข้าร่วมมากกว่า 6,000 คน งานแปลอักษรวันสถาปนาโรงเรียน หรืองานกีฬาสีที่มีพี่ม.6 พาน้องๆทำงาน ความยิ่งใหญ่และการสร้างสรรค์ก็ได้สะท้อนแสดงการสู้สิ่งยาก ซึ่งเป็นหนึ่งในอัตลักษณ์นักเรียนโรงเรียนขุขันธ์โดยบุคลิกสู้สิ่งยากที่โรงเรียนได้บ่มเพาะนี้ได้ฝังลึกอยู่ในตัวตนของนักเรียน จนเป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่ทำให้นักเรียนมีความสำเร็จดังที่ปรากฏแล้ว อัตลักษณ์ชุมชน ขุขันธ์เป็นเมืองเก่าที่ย้อนรอยอดีตได้นับพันปี มรดกอันล้ำค่าที่สืบทอดจากบรรพบุรุษ คือความรักและความสามัคคีของผู้คน ดังจะเห็นได้จากงานประเพณีแซนโดนตา ที่ยุคแรกๆเป็นงานระดับอำเภอ ต่อมาความยิ่งใหญ่ของงานได้กลายเป็นงานระดับจังหวัด ขณะเดียวกันในปีล่าสุด เสียงชื่นชมจากผู้คนมาร่วมงาน ที่ปรากฏทั้งในโลกโซเชียล และการสื่อสารทั่วไป ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า วันนี้งานแซนโดนตากลายเป็นงานระดับภาค ระดับประเทศ ทั้งหมดนี้มีรากฐานที่มาจากความรักความสามัคคีของผู้คนในทุกชุมชน และความรักความสามัคคีนี้เอง ได้ส่งผลต่อมายังโรงเรียนขุขันธ์ดังที่ท่านผู้บริหารและคณะครูโรงเรียนขุขันธ์ก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ผู้ปกครองนักเรียนขุขันธ์น่ารักที่สุด ความรักความสามัคคีนี้ได้ปรากฏในคำพูดของผู้ปกครองที่บอกว่า โรงเรียนมีอะไรขอแค่บอก ผู้คนเมืองเก่าขุขันธ์นี้จะโอบอุ้ม จะช่วยเหลือและจะช่วยดูแล ทั้งนี้เพื่อความสำเร็จของลูกหลาน จากความสามารถด้านการบริหารของผู้อำนวยการทุกท่าน จากอัตลักษณ์ของครู นักเรียนและชุมชนที่หลอมรวมเป็นหนึ่ง ได้นำความสำเร็จมาสู่นักเรียน ครูและโรงเรียน ทั้งความสามารถด้านวิชาการ ดนตรี กีฬา ศิลปะ ดังที่ปรากฏทั้งในระดับเขตพื้นที่ ระดับภาค และระดับประเทศดังต่อไปนี้ เพชรเม็ดงามแม้เกิดได้ก็น้อยเม็ด คนใจเพชรแม้เกิดยากก็มากค่า เพชรแกร่งได้ก็เพราะผ่านกาลเวลา คนแกร่งกล้าก็เพราะผ่านการอดทน โรงเรียนขุขันธ์คือสถาบันที่สร้างสรรค์ศิษย์ สร้างพลเมืองที่ดีมีคุณค่าสู่สังคมประเทศชาติ ด้วยความร่วมมือร่วมใจจากคณะครูผู้บริหารและชุมชน ผ่านพ้นกาลเวลาอันยาวนานอย่างมั่นคงแข็งแกร่งประดุจเพชร ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงของโลกใบนี้ แต่เรายังคงยืนหยัดพัฒนาเพื่อความวัฒนาผาสุกของสังคมประเทศชาติและสังคมโลกสืบต่อไป